มาในขวาแม่นขวาแน่นขวาแม่น ยกนี้ซ้าย จะแก้ยังไงโดนไปสองขวาแล้วซ้ายมาติดบางโดนศอกเขาไปอีก วันนี้ รับอาวุธทั้งศอกทั้งแข้งมาจากค่ายแล้วครับ หลานย่าโม ทั้งเข่าทั้งทั้งศอกในขณะที่ <laughs> อารมณ์ยอดเหล็กเพชร บิดมาบิดบิดไม่ไปโดนเข่าขวาชกชนะค่าตัวรับเต็มยังไม่พอมีทิปทุกไฟซะด้วยครับทำให้น้องๆนักมวยในค่ายมี มีกำลังฮึด เฉือนศอกเสียบด้วยเข่าบ้างแล้วเอาละครับ เกมเริ่มเกมเริ่มขึ้นมาแล้วสนุกแล้วครับ จิ้มหมัดกวาดล่างกวาดไปลงจิ้มเข่าซ้ายโดนเข่าขวาคืน ซ้ายมาขวาคืนแยกก่อนแยกก่อน มาเริ่มกันใหม่ครับ ยอดเหล็กเพชรเดินเร็วขึ้น แข้งขวาถีบขวาหลานย่าโมจิ้มหมัดขวา ขวาทั้งแถบ ซ้ายมาแล้วโอ้ยซ้ายรุนแรงมากเมื่อกี้ ชกกับมวยจังหวะฝีมือต้องคุมพื้นที่แคบลงนะครับ อืม ต้องฝ่าแข้งขวาแข้งขวาหมัดขวาไปกำปั้น ถ้าทางด้านยอดเหล็กเพชรทำได้รับไปเลยครับ หนึ่งกำปั้นหมายถึงว่าหนึ่งหมื่นนั่นแหละครับ มาต้นยกโดนไปสองสามแข้งเกาะในคล้องในกด กดได้ตีได้หรือไม่ได้หนึ่งเม็ดครับเข่าซ้ายเข่าขวาคืนทัน สปีดแข้งขวานี่ มาถูกที่ถูกเวลา ยอด ดึงมา จังหวะยืนขาเดียว เชือกกรรมการแยกออกมาโอ้ยสับศอกเมื่อกี้โอ้ย โอ้ยหน้าหวาดเสียวหน้าเสียวไส้นะครับ ศอกของหลานย่ามือนะครับหลานย่าโมวางแข้งขวา ยังเข้าไม่ติดยังไล่ไม่จนกระดานแล้วครับยอดเหล็กเพชร ถึงตัวก็โดนอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับความพลิ้ว มากับเพชร ทำท่าล้าโอ้ยถีบ ถีบลูกนี้ล้มทั้งยืนตาไป หยุดไปเลยแล้วครับยอดเหล็กเพชร กรรมการโบกมือบายบายบอก ครับ เป็นว่าหลานย่าโม ววัฒนะ